สวัสดีครับเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ วันนี้เรียนสุขศึกษาออนไลน์กับคุณครูประภาสนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการทบทวนครั้งสุดท้ายของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ซึ่งคุณครูมีตารางมาให้นักเรียนนะครับ ซึ่งในตารางนั้นให้นักเรียนนะครับ บอกวิธีการดูแลระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ และก็ผลที่เกิดขึ้นจากการดูแลรักษาระบบทั้งสองระบบนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบประสาททำได้โดยรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ระมัดระวังไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือสังเกตอาการผิดปกตินะครับของระบบร่างกายตนเองนะครับ เช่นเดียวกันกับระบบต่อมไร้ท่อนะครับ นักเรียนมีวิธีการดูแลรักษาระบบต่อมไร้ท่ออย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นถ้าเราทำตามวิธีการดูแลทั้งสองระบบ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้นักเรียนนั้นตอบคำถามมาให้ครบถ้วนนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะพอทำกันได้นะครับ เอาไว้พบกันในวันเปิดเทอม สำหรับครั้งนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามได้เช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ